สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เป็นวันที่ 17 เดือนกันยา นะครับ ปี 63 มีโอกาสได้มา เที่ยวชมผาแต้มนะครับ แต่ว่า การมาในครั้งนี้มาถึงค่ำหน่อยนะครับ มาถึงเวลาประมาณสัก 5 โมงเย็น นะกะว่าจะขึ้นไป วัด ภูพร้าว เพื่อไปดูโบสถ์ที่สวยงาม แต่ว่าคงน่าจะผิดหวังครับ เพราะว่า ขณะนี้ฝนตกฮะ นะ ตกไม่มาก แต่ว่ามันก็ทำให้เสีย อรรถรสในการ เดินชมวิวทิวทัศน์นะฮะ ซึ่งขณะนี้ก็ กำลังจะไป ยังจุด ชมวิวของผาแต้มนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นลานหินนะฮะ ครับ บริเวณนี้คือ จะเป็นทางลงนะครับ ไปดู ภาพเขียนสี แต่ว่าคงไม่ได้ลงนะฮะ เพราะว่า น่าจะลื่น เนื่องจากฝนตกแล้วก็เราก็มาค่ำด้วย เดี๋ยวไปชมวิวดีกว่า อันนี้จะเป็นภาพให้ดูรอยแตกในหินนะครับ เสียดายมาแล้วฝนตก
แงมือเท้าสองข้างเลยอ่ะ หมายถึงว่าเอามือเท้าตรง เอาร่มลงอยู่ไปครับ หนึ่งสอง
อันนี้คือแม่น้ำโขงนะครับ ในเย็นของวันที่ 17 ซึ่งบรรยากาศมีฝนตกนะครับ
รบกวนช่วยถ่ายให้หน่อยได้ไหมครับ
เรามาแลกกัน เราช่วยกันถ่าย
ครับรบกวน
มาแบบเปียกๆเลย ขนาดฝนตกยังต้องใส่แว่นเนี่ย
อันนี้จะเป็นหน้าผานะครับ สูงชันมาก น่ากลัว ด้านล่างนี่จะเป็นภาพเขียนสีนะครับ โบราณ ต้องลงไปทางด้านนู้นนะครับ นะก็จะเดินมา
เราได้รูปคู่ด้วยแล้ว
ที่คำว่าโขงเจียมนี่เจียมอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ
อำเภอครับ
อำเภอเหรอฮะ
เจียมแปลว่าอำเภอเหรอครับ
อำเภอโขงเจียม แต่ว่าความหมายนี่ไม่รู้เหมือนกัน
คือโขงเรารู้แต่คำว่าเจียมเราไม่รู้ว่า
ครับ
That side is Lao country. That side is Lao country. And the river is Khong River.
ใช่
River.
เอ้ยนะไม่น้องนางเอิงเอ้ย
ถ่ายให้ผมหน่อย
เดี๋ยวเราก็จะได้วิ่งไปนู่นเนี่ย
ไม่
ครับคือไปนู่นสุดเขาไปนู่น
ถ่ายให้ผมหน่อยเย็นเลยเดี๋ยวถ่ายให้ผมด้วยนะ หนึ่ง สอง สามครับ เอาเลย